โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนตัดต่อปกคลิปไอ้นี่นะครับ แจก เนี่ยไอ้แจกตรงเนี้ย แจกโค้ดลับนะผมยังไม่ได้ทำนะมา ขั้นตอนแรกครับมาที่ตรงนี้แล้วผมเลือกที่จะโหลดเป็นแอปลบ background นี้นะครับ อืม ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็ แคปหน้าจอตอนที่ท่านผู้ชมทำนะ อืมตอนที่ท่านผู้ชมทำไว้อะให้แคปหน้าจอนะ โอเค แล้วจากนั้นก็เลื่อนลงมานี้ ใช้เป็นแอปลบ background ไหนก็ได้นะ ที่ท่านผู้ชมเคยใช้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอันนี้นะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าอันนี้ดีสุดแล้ว โอเค จากนั้นก็พอเราตัดรูปได้เสร็จให้เรากด ติ๊กถูกนะ จากนั้นครับมาที่ตรงนี้กรรไกร ตรงเนี้ย กรรไกรอะ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บไปที่ดาวครับ จากนั้นก็เลื่อนขนาดให้ใหญ่ที่สุดไปเลย โอเค จากนั้น ให้ท่านผู้ชมเลื่อนออกมานะ ไอ้ตรงเห็นตรงกลางของรูปบวกไหม ตรงเนี้ย ตรงกลางตรงเนี้ย มันไอ้นี่นะ เป็นตัวเล็งนะ โอเค ลบออกไปก่อน โอเค ถ้าลบออกไม่หมดนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็นยางลบตรงนี้นะ เนี่ย โอเค กดเข้ามาที่ยางลบเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ให้ลบไปให้หมดเลย โอเค ผมจะลบอันนี้ออกด้วยนะ โอเคครับ นี่ครับ คือสิ่งที่เราต้องการครับ จากนั้นกดติ๊กถูกเลย โอเค ขนาดการลบนั้นก็แบบ เอาเป็นอย่างนี้แหละ ดีแล้ว โอเค แล้วจากนั้นก็กดติ๊กถูก แล้วก็กดเซฟ ตกลง ติ๊กถูก แล้วก็กดมาต่อเลย มันจะมีลูกแก้วนี่ไงลูกแก้ว โอเค ทำเหมือนกันเลยนะ ลบลูกแก้วออกนะ โอเค ติ๊กถูก ไปที่กัน ไม่ใช่ กดกลับมาก่อน โอเค จากนั้นก็กรรไกร ทำเหมือนเดิมครับ โอเค จากนั้นก็ลบไปให้หมด โอเค จากนั้นกด ติ๊กถูก เราเป็นระดับ นี้แล้วกัน กดติ๊กถูกไปเลย แล้วก็กด save save เยแล้วก็ติ๊กถูก จบแล้วครับ จากนั้นครับไปที่แอปตัวนี้เลย Pixel Lab อืม เป็นแอปที่ผมแนะนำมากนะ พอเข้าแอป Pixel Lab เสร็จปุ๊บครับให้ไปที่ตัว A แล้วก็ไปที่ดินสอ เราก็เขียนครับ เราก็เขียนตามคลิปที่เราจะเขียนนะ โอเค ผมจะเขียนเป็นแบบนี้นะ แต่คนรับจากนั้นมาที่ตัวเลื่อนไปครับ เลื่อนไป ถ้าเป็นตัว ที ที เนี่ยเพิ่มขนาด ตัวนี้ลงสีนะครับ โอเค ลงสีเป็นสีนี้แล้วกัน เลื่อนไปอีกครับ ให้ไปที่ตัว A A B เนี่ย ที่อ่านว่าฟอนต์เนี่ยไปเลย แล้วก็เลือกฟอนต์ที่ท่านผู้ชมโหลดมาเลยนะ โอเค ผมมีคลิปสอนดาวน์โหลดฟอนต์ไว้นะ โอเค กดตกลง จากนั้นเลื่อนไปอีกครับ ให้มาที่ตรงนี้ ตรงนี้ ใส่ขอบนะ ใส่ขอบตามสีที่ท่านผู้ชมชอบได้เลย ผมเอาเป็นขอบสีนี้แหละ ตัดสวยดี โอเคนะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ให้เราเลื่อนมาที่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ เลื่อนมาที่ตรงนี้ แล้วก็กดไปที่สี เลือกสีที่ท่านผู้ชมต้องการเลยครับ เอาเป็นนี้ โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ จุดสามจุดตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ย ขีดสามขีดบนฝ่ามือเนี่ย ตรงเนี้ย โอเค กดเข้าไป แล้วจากนั้นเลือกเป็นอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่ อันที่ห้าดิ กดไป พอเลือกไปอันที่ห้าปุ๊บ ด้านหน้าเป็น สองร้อยยี่สิบ พี ครับ ด้านหลังเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย มันจะเขียนด้านบนว่า สิบหกต่อเก้า เนี่ย ตามนั่นแหละ เออ ด้านบนมีให้เลือกด้วยเว้ยเนี่ย อืม ถ้าเป็น Facebook ล่ะ ไอ้ทวิต อ๋อ จะเป็นสาม อืม ก็เลือกมาเป็น YouTube ไปเลยนะ ด้านบนเนี่ย YouTube Channel Banner อะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ โอเค อันนี้ก็ได้ YouTube Channel Banner กับเป็น เออ ใช่ ต้องเป็นอันนี้นะ YouTube ที เอช อะไรนะ โอเค มา กดตกลง มันจะได้เป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็เอานี้มาอยู่ตรงกลางก็ได้ แล้วก็มาที่ตัว ตัว A นะ เดี๋ยวขอหาก่อน ไม่ใช่ตัว A ตรงกลาง แล้วก็เอามาเป็นที่มันเป็นรูปภาพเนี่ย ตรงเนี้ย กดเข้าไป ถ้ามันไม่ขึ้นนะ ให้มาที่ตรงนี้ แล้วก็กดว่าล่าสุด เนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้ โอเค กดเข้าไปเลย ก็ตัดขอบนะ โอเค เอาสักแค่นี้แหละ โอเค ตัดออกมา แล้วจากนั้นก็ขยายให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็กด copy โอเค เอ้ย ไม่ใช่ กด copy ผิดอัน เรากดไปที่เดิมเลย กดไปเหมือนเดิมแล้วก็ ลดขนาด แล้วก็ copy เพราะมันมีสองอันนะ ก็ตามนี้ เสร็จแล้วครับ ตามนี้แหละ แล้วจากนั้นผมจะเขียนเพิ่มว่า rov นะ กดโอเค เราก็กดคำว่าเพิ่มขนาดนะ ให้มันใหญ่ๆหน่อย โอเค เอาสักเท่านี้แหละ โอเค จากนั้นมาที่เหมือนเดิมเทสี โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ กดตรงรูปแชร์เนี่ย ด้านบนเลขบวกเนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วก็เอาเป็นเท่านี้แหละ แล้วก็กด Save to Gallery กดติดดิ โอเค กดติดแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดออกมาได้เลย แล้วก็มาที่ Google ไอ้ YouTube Studio แล้วจากนั้นก็กดมาที่ขีดสามขีด วิดีโอ แล้วก็เลือกเป็นคลิปที่เราจะเปลี่ยนนะ เอาเป็นคลิปนี้ แล้วก็กด เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็กดเครื่องหมาย ปากกาตรงด้านบน โอเค จากนั้นเสร็จปุ๊บ ให้ กดมาที่ปากกา แล้วก็กดบวกภาพ โอเคครับ แล้วจากนั้นก็เลือกมาเป็นภาพนี้นะ rov จากผลลัพธ์เนี่ย โอเค กดเข้าไปเลย แล้วจากนั้นก็กดเลือก โอเคครับ แล้วก็กดเลือกมาที่การตั้งค่าขั้นสูงนะ แล้วจากนั้นก็มาเลือกนะครับว่าวิดีโอของท่านสำหรับเด็กหรือว่าไม่สำหรับเด็กนะ โอเค ของผมก็ไม่ใช่สำหรับเด็กนะครับ โอเค จากนั้นก็หมวดหมู่ครับ เลือกเป็นแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ จะเอาเป็นบันเทิงก็ได้ หรือว่าจะเอามาเป็นการศึกษาก็ได้นะ ของผมเลือกที่จะเป็นของการศึกษานะครับ นี่ครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นแล้วก็กดบันทึกครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าชอบมากๆกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
On and on we'll go.